นี่กำลังจะไปเยี่ยมคำแพงที่โรงพยาบาล ตอนนี้คำแพงไม่สบาย แต่ว่าตัวอาจารย์น่ะต้องขึ้นไปเอาของให้พ่อเว เพราะพ่อเวต้องนอนกับลูกคืนนี้นะครับ ก็มีเสื้อผ้า มีชุดนอนอะไรเงี้ย แต่เมื่อกี้พ่อเวบอกว่าอยากกินแจ่วฮ้อนฝีมือพี่เบียร์ด้วย พี่เบียร์ก็จะทำหน้าที่ในการเตรียมกับข้าวให้พ่อเวด้วย
แยกน้ำกับเนื้อไหม
อ๋อเสียงอะไรโดดเดือด อ๋อฝั่งนี้เราก็ต้ม ชอเวอยากกิน เขาเรียกอะไรนะแจ่วฮ้อนฝีมือพี่เบียร์ จริงๆต้องจะนั่งกินด้วยกันนะนี่ แต่คำแพงไม่สบายก่อนก็เลยไม่ได้กิน อืมพอดีเลย เมื่อเนี่ยถุงเซ็นทรัลเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เนี่ย นี่วันนี้เอารถคันสีดำไปเพราะว่าให้เด็ดกลับบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ให้พี่เบียร์เป็นคนขับรถ ไป โหนานแค่ไหนแล้วหนูไม่ได้ขับรถให้ป้านั่ง
นานมาก
จำไม่ได้แล้วนานมากแล้ว
จะจะปีตั้งแต่พี่เดชมาอยู่เท่าไหร่ละปีแล้วป่ะ
อืม ปีหนึ่งแล้ว
ปีแล้ว
เมื่อก่อนพี่เบียร์จะเป็นคนขับรถให้ป๊าป๊าตลอดนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลกันครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ย พี่เบียร์จะเป็นคนที่ขับรถให้ป๊าป๊าตลอดเวลา ไปโน่นมานี่ก็จะเป็นคนขับให้ ถ้าพ่ออยากไปไหนอ่ะ พี่เบียร์จะเป็นคนที่ศึกษาเส้นทางก่อน แล้วก็จะหาทางลัด แต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือพี่เบียร์ไม่เคยพาหลงเลย ไม่เคยพาหลงเลยนะ อันนี้ข้อดีมากดีมากๆด้วย แต่ตอนเนี้ย ก็มีเดชมาช่วย แล้วก็พี่เบียร์ก็ ไม่ได้ขับแล้ว เพิ่งจะมาได้ขับให้พ่อขี่นี่แหละ น่าจะได้ขับอีกวันหนึ่งก็จะวันที่ วันปีใหม่
ได้ไปส่ง
เพราะว่าวันนั้นเดชเขาแต่งตัวโชว์
อ่าอ๋อ เอาพี่เดชก็ด้วยเหรอเนี่ย
เดช เดชเขาอยู่ในทีมเดียวกันกับเอ็ม
อ๋อโอเค
เขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ็มบอกว่าอาจารย์ถ้าสมมติว่า วันนั้นอาจารย์หาวิธีไปเองได้ไหมครับ เพราะว่า ถ้าพี่เดชขับรถให้เดี๋ยวจะอาจารย์จะไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวคะแนนจะมีผลกับคะแนน
อ่าอ่า อ่า
ว่าโอเคงั้นแสดงว่าวันปีใหม่ของบริษัทเราอ่ะ เราต้องขับรถไปเองเราต้องเป็นคนขับรถ นี่ซอยมาแล้ว หัวโฟเลย ลูกเป็นไงบ้างแดง
กำลังกินข้าวอยู่ค่ะ
โอ้ หนูเป็นยังไงบ้างครับลูก
ดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นแล้วใช่ไหมลูก ทานข้าวเยอะๆครับดีใจจัง มีพ่อเวย์อยู่กับลูกมาตั้งแต่กี่โมงเดง
มาตั้งแต่อ่าประมาณเกือบเที่ยงค่ะเกือบเที่ยงว่าลูกตอนเช้าอ้วกสี่รอบก็เลยไม่ไหวก็เลยพามาดีกว่ากลัวลูกช็อก
ช็อกตาย
<laughs> ไม่ตายหรอกลูก
ไม่ตายค่ะแข็งแรง
ช็อกก็คือสลบเลยเหรอครับ
หนูเป็นอะไรไปไม่ได้นะป๊าป๊ากับพ่อเวย์ใจขาดแน่ๆเลย กินเยอะๆลูกจะได้แข็งแรงเราจะได้กลับบ้านกัน นะครับ
พรุ่งนี้หนูก็กลับแล้ว
โอเคครับ ป๊าป๊าอยากให้หนูกลับวันนี้เลยถ้าคุณหมอบอกว่าหนูแข็งแรงแล้ว
เดี๋ยวไปต้องกินข้าวเยอะๆเอาข้าวใส่ด้วยนะ
ทานเยอะๆเลยลูกจะได้กลับบ้านเร็วๆเพราะนอนที่บ้านเราสนุกกว่าใช่ไหมลูก
แอร์ที่บ้านเราเย็นกว่า
อ๋อแอร์ที่บ้านเราเย็นกว่าหนูชอบที่เย็นๆใช่ไหมลูก
อีกกี่วันเราจะไปญี่ปุ่น
อีกไม่กี่วันก็ได้ไปแล้วลูกเนี่ยเดือนหน้าก็ได้ไปแล้วครับอีกไม่กี่วันก็ถึงเดือนหน้าแล้วครับไหนมาดูให้พ่อเวดูเจ้าหอนพี่เบียร์กัน อ่ะ
กำลังหิวข้าวพอดีเลย
อ่ะ เดี๋ยวให้ให้เชฟเขาจัดการให้อ่ะเชฟให้เชฟ
มีถ้วยไหมพี่ มีมีมี
ให้เชฟเขาจัดการให้
กำลังหิวข้าวพอดีใจลงไปหาซื้อก็กลัวลูกอยู่คนเดียวไม่ได้ก็เลยอ่ะ
ให้
อดเอากินขนมขนมก่อน
จะไม่ spoil ว่ารสชาติเป็นยังไงให้ตัดสินใจเอง
อร่อยไหม
ไม่ spoil
อร่อยแหละใช่ไหมล่ะ
อืม
เอาหัว
<laughs> ไม่ก็คือให้ตัวเองเป็นคนตัดสินใจเองไง
อ๋อเป็นแต่เรียนลงไปสืบผงชูรสทั้งหลัง
ใส่มาให้แล้ว
ใส่มาแล้วหนึ่งกิโล
โรยมาแยกมาเลย
ใช่ไหม
หนูไม่อาเจียนแล้วนะ
เย้ดีใจที่สุดเลยดีใจมากเลย ตัวหนูร้อนไหมลูก
ไม่มีไข้ค่ะ ที่คุณหมอให้นอนโรงพยาบาลเพราะว่าเด็กที่มีอาการแบบนี้วันต่อมาจะมีอาการถ่ายเหลวร่วมด้วยก็เลยรอดูอาการลูกด้วยว่าพรุ่งนี้จะมีถ่ายเหลวหรือเปล่าถ้ามีถ่ายเหลวก็ต้องเอา
อ๋อ
อุจจาระไปตรวจอีกรอบหนึ่งว่าเป็น
ทำไมหนูออกมาจากตรงนี้ไม่
อืม
อะไร
ได้เลย
เอ๊ะทำไมเป็นอะไรเป็นเชื้ออะไรทำไมเด็กถึงเป็นเยอะจังเลย
หมอบอกนะ
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
หมอบอกอยู่แต่เขาจำไม่ได้มันเป็นชื่อภาษาหมอนิดนึงเป็น
เอาไปสปอร์ตกันดีกว่า
เชื้อ <laughs> เป็นเป็นไวรัสอะไรสักอย่างนี่แหละที่แบบติดต่อกันทาง
อ๋อ ลมหายใจ
ลมหายใจข้าวพี่เบียร์
นี่พี่เบียร์กับข้าวมาแล้วนี่ของพระเว
พ่อป๋า
ครับลูก
เอาวันนี้ไปทางนั้นหน่อยหน่อยอ่ะ
อ่ะจะไปไหนครับลูก
หนู หนูไปไหนลูก
ไปไหนครับ หนูอยากเดินไปไหนลูกอ๋อหนูอยากออกกำลังกายเหรอครับลูก
เดินมา
อร่อยน้ำซุปอร่อย
เดินมาหาขนม
อ๋อ เดี๋ยวเราเปิดให้ลูก เอาไหนครับมีขนมปังมีโอรีโอ แล้วก็มี ปอเปี๊ยะลาวา ทานอะไรดีครับ
ไม่มี
อ้าว
ป้าป๋า
ครับลูก
ตอนที่หนูมานอนโรงพยาบาลครั้งแรกหนูแอบในนี้ด้วย
แอบทำไมล่ะครับ
เอาก่อนเหรอลูก
หนูกลัวคุณหมอ
หนูก็
แต่ไม่ใช่ตอนนี้หรอครับ
อืม
คุณหมอแต่ก่อนเจาะเลือดเจ็บมากจนหนูกรีดดังลั่นห้องกว่านี้อีกเลยครับ
แล้วตอนนี้ล่ะครับลูก
เหมือนกันครับ
อ้าว วันนี้หนูก็กินเหรอครับ
เพราะมันเจ็บมาก
กินขนมไหมเดี๋ยวป๊าป๊าให้พี่เบียร์ไปช่วยซื้อให้
บางอันคุณหมอก็ห้ามอยู่นะ
คุณหมอห้ามอะไรบ้างเลย
ใช่ไหม
นมพวกนมอะไรเนี่ย
อ๋ออาหารที่ทำมาจากนม ทานไม่ได้
เดี๋ยวพี่เบียร์กินเผื่อ
หนูอยากทานอะไรครับให้พี่เบียร์ลงไปซื้อไหม
เจลลี่ทำมาจากอะไรครับ
เจลลี่ไม่นมครับลูก
อะไรบ้าง
นี่พี่เบียร์ซื้อขนมมาฝากแล้วนี่โอ้โหถุงใหญ่เลย ไหนมีขนมที่หนูชอบไหมลูก
เยลลี่ใช่ไหมอันนี้เยลลี่ อันนี้ป๊อกกี้ ได้ไหมป๊อกกี้ อันนี้เยลลี่
อ่ะอ่ะหนูอยากกินอันไหนเดี๋ยวพ่อแกะให้ครับเอาไหนดีครับ
อ่ะเลือกเลยลูก
ช็อกโกแลตมาจากอะไรครับ
ไม่ไม่มีนมครับ
ไม่มีนมครับลูกทานได้ครับลูก
ที่เขาไม่ให้กินนมเพราะว่าเดี๋ยวมันไปตีกับยาข้างในครับอะไรมีส่วนผสมนมมันยังได้
อ๋อพ่อไปแกะอะไรให้หนูนี่
เอาเออ
<laughs>
อร่อยไหมครับ กินแล้วก็พักผ่อนลูก หนูอยากให้อันไหนอันไหนป๊าป๊าลูก
ให้ป๊าป๊ากินอะไรลูก
เอามากะลอง
แกะให้นะครับ
หรือว่าจะพิซซ่าให้ป๊าป๊าเลยลูก
เออชอบให้พ่อเหรอ
มากะลองหนูจะเก็บไว้กินเหรอลูก
ให้พรุ่งนี้
อ๋อโอเคครับ
เนี่ยทุกคนกำลังเป็นกำลังใจให้หนูอยู่นะให้หนูหายไวๆนะลูกนะ
ขอบคุณครับนะครับ
คนที่ดูคลิปกำลังเป็นกำลังใจให้หนูนะให้หนูหายไวๆ
เอ้ยหอมมากเลยตัวเอง เมื่อกี้ก็หอม
อืมอร่อยชิมไหมลูก
มันเจ็บไหม
อ่ะบ๊ายบายทุกคนก่อนลูก
เอาบ๊ายบายครับ